สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาพูดถึงการเข้า bios นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ การเข้า bios เนี่ยเราจะใช้ F10 นะครับ เรากด F10 มันก็จะเข้ามาที่ หน้า Set bios นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ในหน้าแรก ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า main นะครับ เราอยู่ที่หน้า main ตรงนี้ นี้เราอยู่ที่ main นะครับ จุดแรกที่เราจะมาดู เราจะมาดูที่ System Time นะครับ System Time จะเป็นการจัดการกับเวลานะครับ เราจะ เล่นกับเวลาอันแรก นะครับ อันที่สองจะเป็น System Date นะครับ จะเป็นวันที่นะครับ วันเวลา ครับ อันถัดมาก็จะเป็น Language นะครับ เป็นภาษา เซตภาษาครับ อันถัดมานี้จะเป็น floppy disk Diskette A นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ใส่ floppy disk นะครับ เราไม่มี floppy disk อันถัดมานี้จะเป็นพวก อุปกรณ์พวก CD-ROM นะครับ กับ hard disk อันที่หนึ่งนี้จะเป็น CD-ROM นะครับ อันที่สองก็จะเป็น hard disk นะครับ hard disk ชื่อ Hitachi นะครับ เราสามารถ ดูรายละเอียดมันได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เวลากด Enter เข้ามา อันนี้รายละเอียดของ hard disk นะครับ 160 จิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ CD-ROM นะครับ สำหรับข้างล่างนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ Memory พวกแรมนะครับ ตอนนี้เรามีแรมอยู่ที่2กิกนะครับ2กิกตรงนี้200 2048นะครับเมก โอเคนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น BIOS version นะครับ เป็น BIOS version เป็น core ของเวอร์ชันนะครับ เป็นรายละเอียดของ BIOS อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมาดูอันถัดมาคือ Advanced ครับ สำหรับ Advanced นะครับ มีอะไรบ้าง สำหรับ Advanced นี้จะเป็นเกี่ยวกับการเซตพอร์ตต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการบอกรายละเอียด เช่น CPU ตอนนี้เราเป็นอะไร CPU ตอนนี้เราเป็น Genius Intel CPU นะครับ speed 1.6 GHz นะครับ Cache 1 GB นะครับ ส่วนใหญ่ในหน้า Advanced เนี่ย เราจะไม่ค่อยเซตกันในเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะปล่อยเป็น default อันนี้เป็นค่า default ของมันสำหรับ BIOS ชุดนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนของการจัดการเปิดพอร์ตปิดพอร์ต สำหรับ อย่างเช่น เซตของวิดีโอนะครับ primary video adapter เนี่ย มันจะมีแบบให้เลือกเป็น on board เป็น PCI PCIe นะครับ default ของมันจะเป็น PCI นะครับ ขนาดของ Video Memory Size ก็ในที่นี้จะเป็น 8 เมกนะครับ เป็น 8 เมก เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ default เราจะใช้ 8 เมกนะครับ PS2 mouse นะครับ ก็เป็น Auto Detect ก็คือพวกพอร์ตที่เกี่ยวกับเมาส์เป็นพอร์ต อันนี้เราก็ตั้งเป็น auto ไว้นะครับ ตอนนี้ ครับผม พวกอันนี้จะเป็น SATA ครับ on board พวก SATA อันนี้ก็เป็น USB ว่าจะเปิด support หรือไม่ ครับ on board LAN แล้วก็เปิดไว้นะครับ on board LAN boot ROM อันนี้เราจะเป็นปิดไว้ก่อนในเบื้องต้นนะครับ การตั้ง password อันนี้เราไม่ได้ตั้ง password นะครับ เราสามารถตั้ง password ได้ตรงนี้ On board audio คือเสียง sound นะครับ เราก็ปล่อยเป็น auto ไว้ เราไม่ต้องไปเซตมัน เราไม่ต้องไปปิดหรือเปิดมัน Hardware Monitor เราลองเข้าไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับความร้อนของ CPU ว่าตอนนี้ CPU ร้อนเท่าไหร่ ก็ตอนนี้อยู่ที่ 35 องศานะครับ ก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับ โอเค นี้ สำหรับหน้านี้เราหมดแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดู power นะครับเปิดหน้า power Power มีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มีแค่นี้นะครับ เราก็จะใช้เป็น Standard เลย Standard ตอนนี้มันเซตมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่ยุ่งนะครับ ทีนี้จะไปดูส่วนที่เราจะได้ใช้กันบ่อยนะครับ ส่วนของการบูต ส่วนของการบูตมีอะไรบ้าง อันแรกครับ boot time ตัวนี้เราจะเป็น disable ไว้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้อะไรมาก ส่วนตรงนี้จะเป็นลำดับการบูตนะครับ ลำดับที่ 1 2 3 4 นะครับ ลำดับแรกจะเป็น floppy disk group ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเราไม่มี floppy disk เราก็มันจะไม่บูตตัวนี้นะครับ ถัดมามันจะเป็น boot CD-ROM boot CD-ROM เรามี CD-ROM 1ตัวนะครับ อันนี้เวลาเรากด enter เข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกบูตตัวไหนก่อน บูตอันไหนนะครับ อันที่2จะเป็น hard drive นะครับกรุ๊ปก็คือพวก hard disk อันที่4จะเป็น network boot ก็คือ boot ผ่านสายแลนสายบูตผ่านวงแลนนะครับ อันข้างล่างนี้ก็จะเป็นบอกว่าอุปกรณ์ส่วนไหนบ้างที่มีการติดตั้งไว้บ้าง อันแรกเป็น floppy disk เราไม่มีการติดตั้งนะครับ CD-ROM เรามีการติดตั้งอยู่1ตัวนะครับ Hard drive เราก็มีการติดตั้งอยู่ เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Hard drive เราเลือกที่ว่าเราจะบูตตัวไหน Network ตอนนี้เราไม่มีนะครับ Network ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ ปกติเราก็จะบูตผ่าน CD-ROM นี่นะครับ เราใช้ผ่าน CD-ROM ในการบูตในการลง Windows ตรงนี้เราจะได้เข้ามาปรับเปลี่ยนกันอยู่นะครับ สมมุติว่าเอา floppy disk ขึ้นมาข้างบนนี่คือการปรับเปลี่ยนในเบื้องต้นนะครับมันก็สำหรับหน้าบูตก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้เราจะไปดูหน้า หลังจากเราเซตเสร็จแล้ว เราก็มาที่ exit นะครับ exit มีอะไรบ้าง มีแบบ save ออกกับ save นะครับ ไม่ save นะครับ โหลด default นะครับ แล้วก็ ปิดไปเลยครับ discard แล้วก็มี save นะ อันนี้เราแค่ save เฉยๆนะครับ เราก็กดโอเคแค่นี้ แต่ปกติแล้วเราจะใช้เป็น exit แล้วก็ save นะครับ ก็คือเราพอจบการติดตั้งเราก็จะ ออกแล้วก็ save ไปเลยนะครับ หรือเราจะใช้กด F10 ตรงนี้ได้นี่ เราจะมีคีย์ลัดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด F10 ปั๊บ กด F10 มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ save ไปเลย มันก็จะปิดเครื่อง โอเคนะครับสำหรับแค่นี้